สวัสดีคุณผู้ชมคะวันนี้รายการญาณทัสนะจะมาติวข้อสอบที่ทุกท่านต้องสอบค่ะไม่สอบไม่ได้แต่คำถามคือว่าสอบอย่างไรให้ผ่านสอบอย่างไรให้ได้คะแนนดีๆที่สำคัญก็คือว่าการสอบคราวนี้เนี่ยต้องทำให้ชีวิตนั้นอยู่ด้วยความเป็นสุขไม่ใช่ว่าทำให้ชีวิตพบกับความทุกข์นะคะคำถามนี้มีคำตอบกับท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุลค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วนี่ดิฉันถามว่าเรื่องของพรหม พระพรหมพระมหาพรหมเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมาเกี่ยวพันกับชีวิตของคนตามสัญญากรรม
ครับ
ทีนี้พอมาถึงขั้นที่เกี่ยวข้องกับคำว่าบุพเพสันนิวาส ก็จะเกี่ยวข้องในชีวิตในจังหวะที่ก็ได้ผ่านพ้นวัยของการเลือกคู่มาแล้วเพราะได้เลือกไปเสียแล้ว
ครับ
จะบริหารจัดการอย่างไรไม่ให้ผิดทำนองครองธรรมแต่ว่าก็สามารถจัดการกับกรรมอันนี้ได้
ครับ เป็นคำถามที่ผมเนี่ยคิดว่า จะต้องได้รับการซักถามแน่ แล้วก็มีความรู้สึกว่า
พร้อมๆกับเสียงตำหนิ
อยากจะหนี ครับอยากจะหนีคำถามนี้
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ได้รับปากไว้แล้ว ว่ามาคราวนี้ เราจะต้องพูดถึงเรื่องของพรหมลิขิต ในจุดที่เป็นขีดของ อันตรายและเป็นขีดของ การให้ผลมากมาย ทั้งผลดีทั้งผลร้าย ซึ่งในลักษณะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี่นะครับ เราก็ต้องพยายามหาความพอดีมาสนทนากัน คือผมพูดอยู่เสมอนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือทั้งน่าเกลียดแล้วก็น่ารัก ในการปรุงแต่งชีวิต ไอ้คำว่าน่าเกลียดก็คือหมายความว่าเรามีความต้องการ ในทางธรรมชาติเนี่ยโดยเฉพาะกินกามเกียรติเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องน่าเกลียดนะครับคือ การที่อยากกินเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ถ้าต้องการกินเรากินอย่างมีระเบียบกินอย่างมีวิธีกินอย่างมีมารยาทกินอย่างเรียบร้อย นะครับมันก็ยังเรียกว่าอ้าวพอดูได้นะคืออาการกิน
ค่ะ
เรื่องของเกียรติการที่เราแสวงหาเกียรติ แล้วเราได้รับเกียรติตามฐานะที่เราแสวงหา มันก็ยังไม่น่าเกลียด
อืม
เพราะเกียรติที่เราได้รับโดยเหมาะสมไม่น่าเกลียด เช่นเดียวกันการกินกับการแสวงหาเกียรติฉันใด กามตัวตรงกลางก็เหมือนกัน
อืม
เหมือนกับการกินกับการหาเกียรติ
ค่ะ
เรื่องของกามเป็นความจำเป็นคือเรื่องของความรักและความใคร่
หมายถึงเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
จะทำอย่างไรไม่ให้น่าเกลียด
นั่นแหละสิครับเป็นปัญหาที่
ค่ะ ค่ะ
ต้องพูดด้วยความสุขุม ต้องพยายามพิจารณาด้วยความรอบคอบ บางคน พอมาเจอปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกตรงนี้ ซึ่งโดยปกติธรรมดาพูดถึงเรื่องของ ความรักความใคร่ แล้วก็ ชีวิตที่ต้องแต่งงานกัน
ค่ะ
มันก็ต้องสร้างภาษาสร้างคำพูดสร้างวิธีการให้มันดูเหมาะสม
อือฮึ
น่ารักน่า นิยมอยู่แล้ว แล้วยังจะต้องมา นำเอาเรื่องของบุพกรรม หรือพรหมลิขิตเนี่ยก็คือเรื่องของสัญญากรรม ที่มีเทพเนี่ยเป็นตัวมาสร้างให้ลงตัวในกลไกกรรมในสัญญากรรมเนี่ย
ค่ะ
ในข้อบุพเพสันนิวาสเนี่ย เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะลำบากใจและอึดอัดใจ ร่างทรงหรือผู้เข้าสมาธิทำกรรมฐานชี้แจงแสดงในเรื่องของ องค์ฌานและองค์ญาณผู้ที่จะนำผู้คนเข้าสู่ในมิติ ที่ของ กฎแห่งกรรมก็ดี มิติของเกณฑ์แห่งเวรก็ดี หรือมิติของกติกาของเทพก็ดี
อือฮึ
หรือมิติใน วินัยระเบียบทางวิญญาณก็ดีเนี่ยบางคนก็เลยกลายเป็นว่า ขจัดออกไปเลยไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย
อืม
การไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยเนี่ยก็ดีสำหรับพระคุณเจ้า
ค่ะ
แต่พระคุณเจ้าหลายรูปในที่ท่านมีศิลปะในการเทศสอนเนี่ยท่านก็ยังพูดถึง นะครับแต่พูดในลักษณะที่อ่อนละมุนละม่อมละเมียดละไมแล้วก็ดูสวยสดงดงาม
อือฮึ
แต่ท่านก็พูดในเชิงจริยธรรมเท่านั้น
ค่ะ
จริยศาสตร์เท่านั้นในเชิงคุณธรรมศีลธรรมเท่านั้น แต่เราจำเป็นจะต้องพูดในลักษณะที่ มีความล้ำลึก แล้วก็มีความละเอียดละออเพราะไหนจะพูดถึงความเหมาะสมในพฤติกรรมของมนุษย์ที่จะประพฤติปฏิบัติต่อบุพเพสันนิวาส
ค่ะ
และยิ่งคุณจุลรัตน์ตั้งคำถามมาว่าบังเอิญพรหมลิขิตหรือพระพรหมมาอยู่ในตัวในกอในขอนางขอแล้วมาถึงกลไกกรรมในข้อบุพเพสันนิวาส แล้วมาเจอกับปัญหาหนักเข้าไปอีกคือได้ผ่าน การแต่งงานแล้วมีชีวิตสมรสแล้วมาเจอข้อนี้จะทำยังไง
อืม ค่ะ
กลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อนยอกย้อนคือหนึ่งไหนจะต้องระวังในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดสองจะต้องระวังในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วแล้วก็มาพบกับกลไกกรรมในบุพเพสันนิวาสสามจะต้องให้เห็นภาพของเทพเทวดาที่มาใช้ขันธ์ห้าในตัวมนุษย์
อืม
บริหารงานตัวนี้ อันนี้แหละครับคือปัญหาที่ พูดกันง่ายๆว่าเรามาถึงจุดที่ อธิบายลำบาก
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่น้ำทะเลธรรมดาท่วมปากมันเป็นสึนามิ
<laughs> ค่ะ
คลื่นสึนามิยักษ์ท่วมปากทีเดียว
อืม ค่ะ
ผมจึงอยากจะค่อยๆชะลอครับชะลอช้าๆ
อืม
ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ค่อยๆพิจารณาว่า ความจริงในความจริง เขาเรียกว่าสมมุติธรรม สมมุติสัจจะ
ค่ะ
เป็นอย่างไร ความจริงในทางที่สมมุติกันว่าชีวิตของหญิงกับชายจะต้องแต่งงานกันจะต้องมีความรักกันจะต้องมีความสัมพันธ์กันในสัจจะคือความจริงที่เป็นสมมุติเนี่ยก็เรียกว่ายังพอจะเห็น
อืม อืม
และถ้าเกิดเราจะไปพูดความจริงในความจริงที่เป็นปรมัตถ์ว่าความปรมัตถ์ก็คือในที่นี้ขอเปรียบเทียบเพียงแต่ว่าความจริงที่เป็นความจริงจริงๆไม่ใช่ความจริงที่เป็นสมมุติสมมุติสัจจะคือความจริงในทางสมมุติกับปรมัตถสัจจะคือความจริงจริงในทางวิญญาณคือวิญญาณเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะไม่สนใจว่าเขาจะไม่รับรู้ว่าเพราะเขาเป็นพลังงานว่า
ค่ะ โดยสมมุติ
ในกอคุณแต่งงานแล้วใช่ไหม
อืม
หรือในขอคุณมีคู่แล้วใช่ไหมแต่กฎแห่งกรรมมาถึงตรงนี้ มันมีข้อคำว่าบุพเพสันนิวาสเนี่ย
ค่ะ
เป็นกลไกกรรม
อืม
คุณต้องเล่นเกมกลกรรมตัวนี้ให้ดีเพื่อให้ผ่านกลไกกรรมตัวนี้ไป
หมายถึงว่าก็ต้องให้รับรู้สิ่งที่เป็นความจริงในความจริงบนความจริงโดยสมมุติไม่ให้บกพร่อง
ถูกต้องครับก็คือจะต้องทำตัว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ให้อยู่ในขอบเขต
ก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะว่าสิ่งที่จะขอคำตอบจากท่านอาจารย์ธวัฒน์เนี่ย ไม่ใช่เป็นการตอบแบบเลี่ยงหรือว่ากลบปัญหาแต่ต้องตอบเพื่อป้องกันและแก้ไขพร้อมกันก็จะต้องตั้งอยู่บนหลักของศีลธรรมจริยธรรมที่ถูกต้องด้วย
ถูกต้องครับต้องมี
ค่ะ
ครับ
นะคะทีนี้กรอบเนี่ยดิฉันคิดว่าคงพูดกันให้ชัดเวลานี้เนี่ยก็มักเห็นภาพในสังคมเสมอๆว่า
ครับ
เลือกคู่ไปแล้วถึงเวลาเข้ามาสักวันหนึ่งก็บอกว่าต้องขอโทษที่เลือกไปน่ะเข้าใจผิดที่เลือกไปน่ะความเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นฉันไปแล้วนะอ้าวแล้วทำไมเมื่อก่อนถึงตรงกันล่ะอะไรทำนองนี้อันที่จริงแล้วเหตุปัจจัยก็คือว่ามีบุพเพสันนิวาสมาจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ล่ะแต่ถ้าบริหารไม่เป็นก็จะมักมีคำเหล่านี้มาปัญหาสังคมก็เกิดขึ้น
ครับ ครับ
จะทำอย่างไรคะอาจารย์
ครับปัญหาสังคมมันเกิดขึ้นแน่นะครับเพราะว่าในพฤติกรรม ก็มากมายอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วสังคมก็คงจะไม่มีใครล่วงรู้สักกี่คนหรอกว่าปัญหาสังคมที่เกิดจากพฤติกรรมของการมีคู่
อืม
แล้วก็เกิดความซ้ำซ้อนยอกย้อนซ่อนเร้นปิดบังอำพรางกันไป
ค่ะ
หลอกลวงกันมา เหล่านี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมของความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ไม่รู้จักยับยั้งในเรื่องของกิเลสตัณหานี่ก็กล่าวหากันไป
อืม ค่ะ
แต่ในเบื้องลึกลงไปกว่านั้นเนี่ย หลายคนแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็มีสิ่งซึ่ง มีเงื่อน
มีสัญญากรรมความสัญญากันมา
ในสัญญา เงื่อนสัญญากรรมกันมา
ค่ะ
แต่ถ้าว่า มาไม่ทัน
อืม
หรือมาเร็วเกินไป ยังไม่ถึงเวลามีทั้งมาไม่ทันแล้วก็มาก่อนเวลานะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ตรงนี้แหละครับคือต้องพยายามวางตัวให้ดี
ค่ะ
ว่าเราจะละเมิด กฎหมายไม่ได้ และแต่ขณะเดียวกัน เราก็ละเมิดกฎแห่งกรรมไม่ได้
อืม
กฎแห่งกรรมเกิดมาเข้าลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นเงื่อนงำก้ำกึ่ง เราจะต้องเลือกทางไหน
อืม
เราจะต้องเลือกเหตุผล ในลักษณะที่ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งอารมณ์ที่จะเกิดกับบุพเพสันนิวาสนะครับสองจิต ที่จะต้องรับรู้บุพเพสันนิวาส สามวิญญาณ จะต้องรับรู้บุพเพสันนิวาส อารมณ์ก็ใช่ว่าธรรมดา จิตก็เป็นฐานที่จะรองรับอารมณ์ วิญญาณก็จะมีส่วนมาบังคับจิต
อืม
เพราะทั้งสามประการคืออารมณ์จิตและวิญญาณเนี่ยอยู่ในสังขารเดียวกัน แล้วสัญญากรรมยังมาบีบบังคับลงอีกว่าบุพเพสันนิวาสของเธอทั้งสองมาถึงแล้วนะ
อืม
แต่เมื่อดูพฤติกรรมทางนอกเมื่อดูความพร้อมทางนอก ไม่พร้อม
ไม่ใช่อือฮึ
ไม่ใช่ ตรงนี้แหละครับ ผู้ที่ ใช้เทพมาให้เทพมาประทับ ต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าไปสู่การกำหนดจิต อย่าง จริงจัง อารมณ์ บ่วนจิต
อืม
อารมณ์สั่งให้จิตรับรู้ว่าบุพเพสันนิวาสมาแล้วนะจิตจะว่าไง
อืม
วิญญาณก็บอกว่าอาถรรพ์ในบุพเพสันนิวาสของเธอมาแล้วนะจิตเธอจะกำหนดอย่างไร
อืม
ตัวจิตนี่แหละครับต้องตั้งให้มั่น กาย เป็นบ่าวจิตเป็นนาย นายจะเอาอยัางไง
อืม
นายก็ต้องคอยกำกับบ่าว กำกับลูกน้องว่า
ค่ะ
ระวัง
อืม
ให้ ปิดหูให้ปิดตา หรือเปิดหูเปิดตา แต่รู้เท่าทันว่าภาพที่ปรากฏนั้นเสียงที่ปรากฏนั้น
อืม
เป็นสิ่งที่ชอบชังในอารมณ์เท่าไหร่จิตกันกรอง
ค่ะ อือฮึ
วิญญาณบอกว่าบุพเพสันนิวาสมาแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามที่ต้องการ จิตจะถูกบีบคั้นกดดันจนถึงจิตวิปลาส
อืม
จิตต้องหาทางออกแล้ว
ค่ะ
กายจะต้องวิปริต เพราะกายค้านกาย จิตจะต้องวิปลาสเพราะจิตค้านจิต แล้วถ้าวิญญาณค้านวิญญาณล่ะ
อืม
วิญญาณจะเกิดอาถรรพ์ขึ้น เราจะปล่อยให้กายวิปริตจะปล่อยให้จิตวิปลาสจะปล่อยให้วิญญาณอาถรรพ์ แล้วเราจะแก้ได้ไหม
อืม
เทพเจ้าก็บอกว่าถ้าเป็นเทพเจ้าที่ระดับมหาพรหม
ค่ะ
ท่านก็ต้องถอยไปอยู่ในอุเบกขา
อืม
เราก็ต้องเข้าไปดูอุเบกขาของพระพรหมว่า ถ้าเราไม่ทำตามกฎกติกา ของสวรรค์แล้วก็
ตามสัญญากรรมในบุพเพสันนิวาสอ่ะ
ของ สวรรค์ตาม ครับ เราจะต้องพบกับปัญหาอะไร
ค่ะ
ขาดแคลนเงิน มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงาน มีปัญหาเรื่องบริวาร มีปัญหาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะประคับประคองกายอย่างไร
ค่ะ
เพราะตอนนี้กายจะค้านกายแล้ว
อืม
เพราะวิญญาณอาถรรพ์ปั๊บเนี่ยก็จะทำให้กายค้านกาย
ค่ะ
พอวิญญาณอาถรรพ์ปั๊บเนี่ยก็จะทำให้จิตค้านจิต จะทำอย่างไรกายเราจะไม่วิปริต จะทำอย่างไรจิตจะไม่วิปลาส เราจะประคองกายกับจิตไว้ก่อน ส่วนวิญญาณอาถรรพ์เนี่ยเราจะทำยังไงกับวิญญาณอาถรรพ์
อืม
ยังไงยังไงทุกอย่าง ต้องเป็นไปตามกาลเวลา
ค่ะ
กาลเวลาจะกลืนกินสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของใหญ่ของเล็กหรือจะไม่ใช่ของ เรื่องใหญ่เรื่องเล็กหรือจะไม่ใช่เรื่อง
อืม
ทุกอย่างกาลเวลาจะเป็นตัวกลืนกิน
บางทีปัญหาแก้โดยเวลา
กาลเวลา
ไม่ใช่ <laughs> ค่ะเข้าใจ
ครับกาลเวลา
ค่ะ
ต้องให้วิญญาณอาถรรพ์ไปก่อนแต่ต้องรู้เท่าทันนะว่าเธอจะอาถรรพ์จนถึงขั้นฉันเนี่ยขาด
อืม เมื่อไหร่
ความรู้สึกไปเลยไม่ได้ต้องพยายามยับยั้ง
อืม
กาลเวลาก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง รักษากายให้ดีอย่าให้กายวิปริต
อืม
รักษาจิตให้ดีอย่าให้จิตวิปลาส
ค่ะ
อกหัก ก็ให้มันหักไปก่อน
อืม
อย่างน้อยๆก็ประคับประคองหรือ อีกวิธีหนึ่งคือหาทางเลี่ยงไปซะ
อืม
เลี่ยงไปซะเลี่ยงไม่ได้ ทนไม่ได้ ก็เลี่ยง
ค่ะ
หลีกไปหลบมาใช้วิธีเขาเรียกว่ามายากล มีวิธีหลายวิธีนะครับที่จะหาสิ่งทดแทน
ค่ะ
และเวลาก็จะค่อยๆสลายสัญญากรรมไปเอาเปลี่ยนสัญญาฉบับใหม่เข้ามา
ค่ะ
สัญญาฉบับใหม่คงจะ ง่ายกว่าสัญญาฉบับเก่า
ค่ะ
แต่ผมพูดเผื่อไว้สองกรณีในกรณีที่ยังไม่ตกในเงื่อนไขของบุพเพสันนิวาสที่พลาดพลั้ง
ค่ะ
แต่ในกรณีที่มีเหตุพลาดพลั้งไปโดยสุดวิสัยแล้ว อย่าให้เกิดเป็นอารมณ์พันทาง
ค่ะ
ก็คือการพยาบาทอาฆาต
ค่ะ
ทั้งผู้ที่เป็น ผู้ปกครองและทั้งผู้ที่ถูกปกครองก็ต้องพยายาม ถามว่าเอ๊ะอย่างนี้พูดอย่างนี้เปิดช่องให้เด็กวัยรุ่น
อืม
ได้เอามาเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเปล่าเลยจิตด้วยเหตุนั่นจริงๆก็คือไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลย
ไม่ใช่ ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องจริงที่ต้องพยายามว่าระวังนะตรงนี้คือหลุมอุกกาบาตของ
ค่ะ ค่ะ
ชะตาชีวิตถ้าคุณหล่นลงไปแล้วก็ลำบากละ
ค่ะ
แต่ดีกว่าไม่ชี้ให้คุณรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่เท่ากับว่าเราชี้ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมเนี่ยได้เห็นหลุมอุกกาบาต
อือฮึ
อันมหัศจรรย์ตรงนี้เท่านั้น
ไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอกนะ
ครับ
อย่างนี้ค่ะอาจารย์คะดิฉันขออนุญาตใช้ภาษาสมัยใหม่หน่อยก็แล้วกันก็คือว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้พูดเนี่ยเราไม่ได้ต้องการกลบปัญหาต้องการป้องกันและแก้โดยวิธีอย่างนี้ค่ะประการแรกต้องรู้เท่าทันว่ามีบุพเพสันนิวาสมาในเวลาที่มันได้ล่วงเลยการตัดสินใจไปแล้วกติกาอย่างนี้ชัดเจน
ครับ
สิ่งที่จะต้องกำกับให้ได้ คือกายกำกับให้ได้
ครับพยายามรักษาไว้ให้ดี
นะคะจิต
ครับ
ประการที่สอง
ครับอย่าให้บ้าไปซะก่อน
ค่ะ แล้วก็วิญญาณเนี่ยคือประการที่สามทีนี้อาจารย์พูดไกลๆทำนองว่า
ครับ
คำว่าบุพเพสันนิวาสเนี่ยแปลความอาจจะเป็นเรื่องของความผูกพันในเชิงสัมผัสแต่อันที่จริงเนี่ยการบริหารกรรมสามารถจัดการในเชิงสัมผัสได้คือในเชิงเปรียบเทียบ
ครับ
ตรงนี้อาจารย์ขยายความหน่อยได้ไหมคะเพื่อให้การบริหารจัดการบุพเพสันนิวาสในเชิงสัมผัสอยู่ในทำนองครองธรรมไม่ขัดศีลธรรมและเราก็สามารถก้าวพ้นบุพเพสันนิวาสนี้ไปได้ อย่างเขาเรียกว่าทำสอบผ่านนะคะ
ก็ขอใช้คำอย่างนี้จะเหมาะไม่ทราบนะครับกระจายกำลังอาถรรพ์ออกไป ยืดเวลาด้วยแล้วก็กระจายอำนาจอาถรรพ์ตัวนี้ออกไปด้วยการคบหากันนะครับ
หรือยังไงคะ
ทำกิจกรรมร่วมกัน อยู่อย่างเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นเหล่า
เข้าใจค่ะ
เอื้อเฟื้อกันก็ได้
มีเมตตามีจิตอารีต่อกันแต่ไม่ใช่จิตปฏิพัทธ์ซะทั้งหมด
ครับ ครับ
<laughs>
ตรงนี้
เนี่ยพูดยากพูดง่ายทำยากค่ะอาจารย์
พูดอย่างนี้ ครับจะมีหลายคนเนี่ยกำลังคงจะ
ค่ะ
ดูทีวีไปก็คงจะค้อนผมไปนะครับ
ตกลงรายการเพื่ออธิบายความธรรมะหรือสอนเรื่องชีวิตคู่กันแน่
ครับธรรมะครอบจักรวาลนะครับไม่มีอะไรที่จะพ้นจากธรรมะไปได้
ค่ะ
นะครับตรงนี้เราก็เลยมาพูดแบบเหนื่อยๆให้ท่านฟังว่า มนุษย์เราพบอาถรรพ์ในบุพเพสันนิวาสเนี่ย มากมายทีเดียว ขอย้ำอีกทีนะครับไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอก
ค่ะ อืม
แต่ชี้ให้เห็นหลุมภัยที่ร้ายแรง ว่าหลุมของ ภัยตรงนี้มันมากมาย ต้องระวัง ที่เป็นห่วงก็คือว่าถ้าเกิดบุพเพสันนิวาสมันมีความ ผูกพันสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งจริงๆเนี่ย ระวังสิ่งที่จะแก้ยากในขณะที่กาลเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยควรจะคลี่คลายแล้วเนี่ยมันไม่คลี่คลายก็คือจะมีมาร
ค่ะ
สักขีพยาน โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยจะเดือดร้อนนะครับจะโผล่มา
อืม อืม อืม
ผมไม่อยากจะใช้คำโบราณฟังแล้วมันไม่สุภาพ เขาเรียกว่ามารหัวขน
อืม
ขออภัยนะครับเกิดขึ้นมาตรงนี้ก็มี แล้วถ้าไม่ใช่มารอย่างนี้
ค่ะ
มันจะมีมารมาผจญก็คือความหึงหวงกัน
อืม
การยื้อแย่งกันการกีดกันกันแล้วก็ตั้งตัวกันเป็นศัตรูซึ่งกันและกันในระหว่างที่
อืม
หึงหวงกันแล้วก็ยื้อแย่งกันแก่งแย่งกัน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นภัยที่ล้ำลึกเหลือกำหนดนะครับหลายคนคงไม่คิดหรอกครับถ้าหากประสบการณ์ไม่พอ
อืม
ประสบการณ์พอแต่ไม่ถูก เรื่องของข้อเท็จจริงในเรื่องของกลไกกรรมเหล่านี้ก็จะบอกว่าน่าจะพูดเพียงผ่านๆผิวๆเผินๆก็พอนี่ย้ำกันเกือบจะหมดทั้งตอน
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วยังคิดว่าถ้าตอนต่อไปยังมีข้อสะดุดใจเนี่ยยังต้องคลี่คลายตัวนี้อีก
<laughs> ค่ะค่ะ อืม
เพราะว่ากันจริงๆปัญหาวัยรุ่นตอนนี้นะครับ บางคนน่าตำหนิ บางคนน่าเห็นใจ บางคนก็ต้องพยายามให้เขาเข้าใจแล้วให้เขาเลือกทางเดินเอาว่า
ค่ะ
คุณจะเดินลงหรือคุณจะเดินขึ้น คุณจะติดลบหรือคุณจะต้องการบวก
ค่ะ
ก็ให้เขาตัดสินใจเอาและหนทางออกเนี่ยอาจจะออกฉุกเฉิน
อืม
นะครับ ก็คงต้องออก แต่ออกแล้วอย่าให้เกิดการ พบกับเหตุฉุกเฉินซ้ำซ้อนก็แล้วกันเพราะถ้าออกไปแล้วออกทางฉุกเฉินแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้
ค่ะ อืม
ไปเจอเขาอีกก็แย่เหมือนกัน
ค่ะ
นั้นตรงนี้ครับขอเรียนว่าเป็นปัญหากับทุกคน แทบทุกคน แต่ท่านจะยอมรับข้อเสนอกราบเรียนนี้หรือไม่เนี่ยต้องขออภัยถ้าท่านอคติก็ต้องขออภัยถ้าท่านรับไปแล้วยังไม่หมดจดเนี่ยฝากท่านผู้ชมเนี่ยกรุณาช่วยไปเพิ่มเติมคิดเหตุคิดผลต่อให้ผมด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
คือตรงนี้เนี่ยอันที่จริงแล้วผู้ชมรายการของเราก็คงจะมีหลายกลุ่มอายุแล้วก็หลายสถานภาพของสิ่งที่ต้องประพฤติปฏิบัตินะคะแต่อย่างน้อยที่สุดในฐานะผู้ปกครองหรือว่าญาติผู้ใหญ่เนี่ย การบอกให้รู้ว่าป้องกันอย่างไร อันนั้นคือเรื่องที่ดีที่สุดแต่เมื่อมีสิ่งบอกเหตุแล้วเนี่ยกลบปัญหาไม่ใช่ทางออกค่ะ
ครับ
ผลักปัญหายิ่งกลายเป็นทำให้เกิดปัญหามากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการแก้ไขเนี่ยก็คือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้รับรู้แล้วก็ช่วยกัน
ครับ
นะคะ สุดท้ายค่ะอาจารย์คะ นั่นหมายความว่าแม้ว่าจะมีเรื่องของบุพเพสันนิวาสอันเกี่ยวข้องในกฎแห่งกรรมของชีวิต
ครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปล่อยให้บุพเพสันนิวาสนั้นกลายเป็นเรื่องของสัมผัส แต่กลายเป็นเรื่องของสัมผัสแล้วก็ก้าวข้ามไปโดยกาลเวลา
ครับ
เพื่อไม่ให้ตกพลาดไปเนี่ยทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับเพราะว่าการเวลาหนึ่งเท่านั้นที่มันจะ เครียดขึงตึงเขม็งอยู่ระยะหนึ่ง นะครับแต่พอต่อไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะทนทานได้แล้ว
อืม
เพราะว่าพอการเวลาที่ ครุกรรมคือกรรมหนัก
ค่ะค่ะ
ผ่านไปแล้วมันก็จะเข้ากตตากรรม
อืม
กตตากรรมซึ่งแปลว่ากรรมสักแต่ว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำส่งไปตอนนี้ท่านจะสบายใจขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราเกิดไปผูกเงื่อนบุพเพสันนิวาสไว้จนกระทั่งเกิดเป็นสักขีพยานเกิดเป็นมารขึ้นมาเป็นตัวที่
อืม อือฮึอือฮึ มันจะมีปัญหาซ้อนปัญหา
ราวีเราตลอดชาติเนี่ยตรงนี้ต้องระวังด้วย
ค่ะ
เพราะในอารมณ์อย่างนั้นในจิตอย่างนั้นในวิญญาณอย่างนั้นนะครับ ยากครับที่จะ ยอมรับฟังกันง่ายๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเราพูดเผื่อไว้ตรงนี้
ค่ะ
ท่านผู้ที่ยังไม่ ผจญเมื่อผจญเข้าแล้วเนี่ยท่านจะได้มี ทางหนีทีไล่
อืม
สำหรับผู้ที่ผ่านศึกนี้มาจนกระทั่งแพ้ศึกแล้วเนี่ยก็อย่ายอมแพ้
ค่ะ อีกเป็นครั้งที่สอง
ไป เสียอนาคตกับชีวิตว่าหมดอะไรตายอยากในชีวิตขอให้ถือว่าท่าน
ค่ะค่ะ
ในช่วงนั้นนะท่านไม่ได้เป็นคนชั่วช้าเสียหายอะไรเลยเพียงแต่ท่านพลาดถลำเข้ามาในกลไกกรรมของบุพเพสันนิวาสและพระพรหมที่ท่านเข้าถึงนั้นน่ะดึงท่านไม่ไหว
อืม
ยั้งท่านไม่อยู่ นะครับเพราะ ถ้าจิตของท่านบริสุทธิ์จริงๆ พระพรหมบริสุทธิ์ พรหมก็เพียงแค่สัมผัสด้วยความรู้สึกของเมตตา เป็นความรักบริสุทธิ์
ค่ะ
พรหมสัมผัสด้วยความรู้สึกด้วยกรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นความรักของพรหมลิขิตก็ได้แต่มักจะมีตัวเสน่หาหรือความใคร่เนี่ยเข้าไปผสมพรหมก็เลยกึ่งๆไม่ใช่พรหมบริสุทธิ์กลายเป็นกึ่งพรหมกึ่งยม
อืม อืม <laughs>
คือพญายมก็คอยจ้องพระพรหมก็คอยช่วยไม่ใช่พรหมบริสุทธิ์ถ้าพรหมบริสุทธิ์มีโอกาสหลุดพ้นจากมิติอันตรายตรงนี้ได้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะยังไงก็ตามเรื่องนี้เนี่ยบางครั้งก็จะต้องพูดกันอย่างเปิดเผยแบบระมัดระวังแต่ที่สำคัญก็คือว่าการกระจายกรรมอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยลองพิจารณาดูว่าแปลว่าอะไรนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะหมดเวลาสวัสดีค่ะ
ครับ คุณครับสวัสดีครับ
กฎเกินเกณฑ์เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์กรรม เกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกรรมกรรมกรรมเก็บกฎ27 ตัวก็ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอบช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย